มาพี่น้องกินข้าวมาเนี่ย กับข้าวก็ลาบหมูเนี่ยหมู ลาบหมูแซ่บๆเนี่ย เอากับลาบหมูนะ อืม พริกขี้หนู ลาบหมู โอ้พริกขี้หนูเผ็ดกันนะ อืม มีพริกอ่อน พริกขี้หนู โอ้เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย เผ็ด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  อืม อืม เผ็ดสุดยอดเลยพริก เผ็ดอี ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับ